ข้าวไม่สุกก็หุงให้สุก <laughs> คือเราไม่รู้ไงว่าข้าวเอาสุกไม่สุกคือ member ไม่ได้นั่งดูโทรศัพท์เลยทุกคนเราไม่รู้ feedback เลยแบบ คือพอได้รับ feedback กลับมา มันก็ขายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วแบบก็ต้องขอโทษคนที่ได้ข้าวไม่สุกไปจริง ๆ เพราะว่าเราก็มันขายไปแล้วแล้วมันก็หมดไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบหม้อใหม่หม้อใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่รู้ก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ ทุกคนก็คือมันก็เป็นงานครั้งแรกของพวกเราที่ได้มาขายข้าวแกงกะหรี่ด้วย เราก็แบบไม่เคยเป็นแม่ค้าขายแกงกะหรี่มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละทุกคนก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ของพวกเราก็ทำให้พวกเราได้เรียนรู้ไป แล้วก็ รับความผิดพลาดมาเพื่อไปปรับปรุงแก้ไขในงานต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ขอบคุณมากๆเลยนะ มันจะมีหลาย ๆ หม้อค่ะทุกคนคือเรามีหม้อหลายใบมากในการเอาไปหุงข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอโทษหม้อที่ไม่สุกด้วยจริง ๆ นะ ใช่ พี่ลีนาพี่น่าน้องแชมป์สามคน <laughs> ก็คือหลักๆอ่ะเราจะแบ่งกันทำค่ะทุกคนแบบมันจะมีแผนกหลายแผนกก็คือจะเป็นพี่ลีนากับพี่มิโอริค่ะ เขาจะเป็น คนญี่ปุ่นที่ไปทำข้าวแกงกะหรี่เลยจะรับผิดชอบข้าวแกงกะหรี่ใช่ไหมส่วนน้องสัจจังกับเปี่ยมเนี่ยเขาจะรับผิดชอบเป็นทำไข่ต้มแล้วก็ชาเขียวที่ขายไปในบูธนะคะ ส่วนของหน้าแชมก็โอเคจะทำเป็น พุดดิ้งค่ะทำพุดดิ้งทำขนมหวานอะไรเงี้ยใช่แต่ด้วยขนมหวานมันทำนานทำยากมากทุกคนแบบว่าวันสุดท้ายก็เลยไม่มีนะคะ ก็เลยหมดไปก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะแล้วก็แบบวัตถุดิบที่ซื้อมาก็แบบไม่พอ คือเราอ่ะมาจริงๆอ่ะเราเอาเขาเรียกว่าไงเอาวัตถุดิบที่เราแบ่งไว้สำหรับวันที่สามอ่ะเออเราเอามาขายให้วันที่สองเพราะวันที่สองคนมาเยอะมากทุกคนตอนแรกว่ากะจะเก็บไว้ให้วันที่สามแต่กลายเป็นว่าวันที่สามอะขายแบบเอ้ยวันที่สองขายเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เอานั่นแหละของวันที่สามมาขายวันที่สองก็เลยทำให้แบบได้ขายในปริมาณที่น้อยมากๆอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน